แจกเงินสดดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซื้อได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกพื้นที่ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดแบ่งจ่าย 3 ครั้งกลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.5 ล้านคนรับเงินสดครั้งเดียวเหนาะๆเข้าบัญชีใช้จ่ายซื้อสินค้าอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้กลุ่ม 2 จ่ายเงินสดงวดแรก 5,000 บาทงวดที่ 3 ลุ้นได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต โครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดได้ข้อสรุปใหม่ว่ารัฐบาลจะแจกเงินสดเข้าบัญชีทันทีหลังคณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ 17 กันยายน 2567 นี้ เดือนกันยายนรับเงินสดทันที 14.5 ล้านคน นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุชัดเจนว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะเริ่มดำเนินการสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการก่อนรวมจำนวน 14.5 ล้านคนมาจากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.5 ล้านคนและกลุ่มผู้พิการ 2.2 ล้านคน โดยคาดว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีหลังจากวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไป ไม่จำกัดสินค้าใช้จ่ายได้ทุกพื้นที่ สำหรับกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินสด 10,000 บาทจำนวน 14.5 ล้านคนนั้นไม่ต้องลงทะเบียนสามารถใช้เงินได้ทุกพื้นที่ไม่จำกัดว่าจะอยู่ในอำเภอจังหวัดใดและสามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ทุกรายการใช้ชำระหนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโดยสารก็สามารถทำได้เพื่อตอบโจทย์ให้เงินเข้าไปหมุนในระบบกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินสดดิจิทัล 10,000 บาทซื้อสินค้าได้ทุกอย่าง ผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มแรกซึ่งเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชี 14.5 ล้านคนสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดอาหารสำเร็จรูปเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ เสื้อผ้าเครื่องสำอางเวชสำอางยารักษาโรค ของใช้ในชีวิตประจำวันเช่นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มกะปิน้ำปลาซอสปรุงรส สินค้าเพื่อการศึกษาเช่นเครื่องแบบนักเรียนเครื่องเขียนสมุดปากกา ดินสอ สินค้าวัตถุดิบเพื่อการเกษตรเช่นปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์พืช สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนเช่นผักสดผลไม้อาหารสดเครื่องจักสาน 30 กว่าล้านคนรับเงินสดคิวถัดไป สำหรับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วรัฐบาลจะปิดลงทะเบียนในวันที่ 15 กันยายน 2567 ขณะนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 เพื่อรอยืนยันการเข้าร่วมรับสิทธิ์สามารถเริ่มตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไป